สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สอง ธันวาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงจากวันนี้ตามทองคำตลาดโลกเงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดศูนย์สองสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วนทองคำสปอตปรับตัวลงจากแรงขายทำกำไรทางเทคนิคหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ หก สัปดาห์โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนธันวาคมหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ล่าสุด ซี บี กรุ๊ปบ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนักมากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคม ปัจจัยที่กล่าวกดดันดอลลาร์หนุนทองคำขณะที่ตลาดยังคงจับตาความไม่แน่นอนทางการเมืองสหรัฐเกี่ยวกับประธานเฟดคนใหม่และปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์รัสเซียยูเครนล่าสุดสำนักข่าวอินโฟเควสรายงานว่าโฆษกทำเนียบเครมลินกล่าวว่าประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียจะพบปะกับนายสตีฟวิคอฟผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่กรุงมอสโกในวันนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับกรอบข้อตกลงสันติภาพที่สหรัฐและยูเครนได้หารือกันสามารถเป็นพื้นฐานของข้อตกลงในอนาคตเพื่อยุติความขัดแย้งในยูเครนโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สี่พันสองร้อยยี่สิบสามจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ เก้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์เจ็ด จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่ม สี่จุดห้าแปด ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันห้าสิบจุดศูนย์หนึ่ง ตันสำหรับวันนี้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามแนะนำติดตามการแสดงความคิดเห็นของกรรมการเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ และ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสองร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ และ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สอง ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำแปดครั้งราคาครั้งที่แปดปรับบวกขึ้นมาห้าสิบบาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่สี่ร้อยห้าสิบบาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ